พระพุทธศาสนากับคนไทย พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีอิทธิพลลึกซึ้งต่อวิถีชีวิตของคนไทยมาช้านาน ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน ศาสนาพุทธไม่เพียงเป็นศาสนาประจำชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นรากฐานทางจิตใจ และวัฒนธรรมที่หล่อหลอมให้คนไทยมีความเมตตา อ่อนน้อม และรู้จักดำรงชีวิตอย่างมีสติและปัญญา ตั้งแต่อดีต วัดเคยเป็นทั้งสถานที่ประกอบศาสนกิจ โรงเรียน และศูนย์รวมของชุมชน พระภิกษุสามเณรทำหน้าที่สั่งสอนธรรมะ และเป็นแบบอย่างแห่งความดีงามให้แก่ประชาชน เด็กไทยจำนวนมากได้เริ่มต้นการศึกษาในวัด เรียนรู้ทั้งอักษรไทย และหลักธรรมคำสอน จนเกิดเป็นพื้นฐานของการศึกษาไทยในเวลาต่อมา หลักธรรมในพระพุทธศาสนา เช่นศีล สมาธิ ปัญญา และอริยมรรคแปดเป็นแนวทางให้คนไทยดำรงตนอย่างถูกต้อง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และมีสติรู้เท่าทันชีวิต การทำบุญตักบาตร ฟังธรรม รักษาศีล หรือเวียนเทียนในวันสำคัญ ล้วนเป็นกิจกรรมที่สะท้อนความศรัทธาและความผูกพันของคนไทยต่อพระศาสนา แม้สังคมไทยจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่พระพุทธศาสนายังคงเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ช่วยให้ผู้คนมีที่พึ่งทางใจในยามทุกข์ และเป็นพลังในการสร้างสังคมที่สงบสุข หากคนไทยทุกคนรวมกันสืบทอดพระพุทธศาสนา ด้วยการประพฤติดี พูดดี และคิดดี พระศาสนาก็จะคงอยู่คู่แผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน